ลูกชายลูกชาย ลูกชายทำบ้าอะไรเนี่ย ลูกชายบ้าไปแล้วล่ะ แต่พรุ่งนี้มาหานะพรุ่งนี้มาเลี้ยงน้องนะ ถ้าพรุ่งนี้มาเลี้ยงน้องนะ
พี่เตยสัญญากับหนูไว้ฮะว่าเช้านี้เนี่ยจะมาดูแลหนู เด็กเขาตื่นมารอเตยตั้งแต่เช้าเลยครับ สังเกตว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปจากทุกวัน วันนี้เนี่ยสดใสแล้วก็ร่าเริงมากๆเลยครับ เหตุผลเดียวคือ ตุลากำลังจะได้รับการเติมเต็มความสุขที่หายไปนานพอสมควรแล้วครับ เขาเฝ้ารอทุกวันเลยครับ ผมเชื่อแบบนั้น ตุลาเขาเป็นช้างที่ฉลาด แสดงความรู้สึกออกมาได้เก่งมากๆ อย่างที่ผมบอกบ่อยๆครับว่าช่วงนี้ตุลาเนี่ยแสดงพฤติกรรมแปลกๆให้เราได้เห็นบ่อยมากขึ้น เขาทำตัวเหงาๆ เศร้าๆบ่อยครั้ง มีอาการกังวลระแวงอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนครับ ความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นของเขาอยู่ในสายตาของพี่ๆแน่นอน ปัญหามาก็ต้องรีบแก้ อย่าช้าครับ การประสานงานเพื่อขอตัวเตยมาช่วยแก้ไขก็ถูกดำเนินการ จนวันนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพน่ารักที่แสดงออกมาจากตุลา ต้องขอขอบคุณหัวหน้าเอกชัยอีกครั้งนะครับ ที่อนุญาตให้เตยมาดูแลตุลาครับ หนูมีความสุขที่สุดเลยฮะพี่แอด เล่นกับพี่เตยให้เต็มที่เลยนะครับ ตุลา พี่เตยเขาเนี่ยอยู่กับหนูหลายวันเลยครับ ฮะพี่แอด แต่ว่าตุลาต้องให้พี่เตยพักด้วยนะ พี่ได้ข่าวว่าไม่ยอมห่างพี่เตยเลยนะ หนูยังเล่นไม่อิ่มเลยอะฮะพี่แอด อิ่มอะไรอะครับ ตุลา อิ่มความสุขไงฮะ เล่นไปเรื่อยๆ ตาก็มองออกไปข้างนอกของคอกเป็นระยะ เด็กเขากำลังรอพี่เตยอย่างมีความหวังครับ เห็นพฤติกรรมช้างแบบนี้เนี่ย เข้าใจถึงพฤติกรรมของสัตว์สังคมแบบเขาจริงๆครับ ความรู้สึกที่เขาแสดงออกมา มันสัมผัสได้อย่างชัดเจนเลยจริงๆ ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไร พี่เตยทำไมยังไม่มานะ หนูรอนานแล้วฮะ จะรีบไปไหนครับตุลาเดี๋ยวก็มาครับ ทำเป็นเด็กใจร้อนไปได้
ตุลาเอาเยอะ ไอ้เยอะ ตุลาทำอะไรวะเอาเยอะเอาเยอะโอ้ย
อันเนี้ยของช้างอันเนี้ยของ
ตอนนี้เนี่ยตุลาได้เจอกับพี่เตยอีกครั้งแล้วนะครับเราสังเกตพฤติกรรมของเขาจากในคลิปกันเลยนะครับ
เอาเยอะ
เห็นสีหน้าและท่าทางที่ตุลาแสดงออกมาไหมครับ
ขโมยเลย จะบอกว่าตอนอยู่สอยดาวอ่ะมีคนบริจาคให้ผมที่จุฬาแบบ
ทำไมทำไมวิ่งทำไมอะลูก
ขนาดพี่ยังเอากลับมาคนละถุงสองถุงก็ยัง แบบเขา ส่งมาให้เยอะมาก
มามาเร็วเร็วมานี่มาลูกมา
ใช่ใช่ ว่าเป็นขนมที่กินยังไงก็ไม่หมดสักที
โอ้ย อะไรอ่ะตุลาเล่นอะไรอ่ะลูก
เวลามีคนช่วยเยอะอยู่
โอ้โอ้โอ้อาเด็กมันอารมณ์ดีนะ เด็กอารมณ์ดีนะ เด็กอารมณ์ดีเหรอ อะไรอะลูกอะไรป่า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  ป่าป่าป่า เอาไว้ไว้ไว้
เจอกันด้วย
ไว้ไว้ไว้
ถูกความตามมือ พี่เตยพี่ปอยบอกว่าว่างๆพาพี่เตยออกไปเที่ยวบ้างแล้วพี่เตยเข้ากลางวันอีกปะเนี่ยแล้วเตยไปเที่ยวอะไร
พี่ปอยดีนะ ไอ้ยะไอ้ยะ
ร้านยำยังไม่ได้ไปเลยใช่ไหมพี่
ยังเลยครับ ดูพี่วิวดูพี่วิว ดูพี่วิวสักก่อน
ดุกดิก
นี่มือวางอันดับหนึ่งของตุลานะครับ
ใคร
วิวไงครับหมอวิวไงครับ
ไม่ใช่เป็นพลเมืองชั้นแปดค่ะพี่เตย
หมอวิวมาครับ
เป็นพลเมืองชั้นแปดค่ะ
ทำอะไรวะเด็กนี้เหรอ ไอ้ยะไอ้ยะ มาเร็วมาเร็ว
พี่
มาเร็วมาหนูมา
เราได้เก้า
มาเร็วมาลูกมาเดี๋ยวพี่เขาชงนมให้นะมาลูกมา อ่าคนเก่ง เก่งมากเลยโอ้ยเด็กมันรู้เรื่องนะครับ
เกาหลีเราก็น่าจะหมดแล้วแหละ
เด็กมันรู้เรื่องนะครับ อะไรอะลูก อืมเด็กเก่งจังเลยครับ เอาออกดีๆเอาออกดีๆทำดีๆ เด็กเก่งจังเลยครับโอ้เด็กมันรู้นะเรื่องนะพ่อเรียกรู้ใครเรียกก็รู้ไปหมดรู้ฟังโอ้ยยห่วงแล้วห่วงแล้วอยากกินนมแล้วเด็กมันอยากกินนมแล้วครับ รอก่อนนะครับ รอก่อนลูกรอก่อน รอก่อนพี่เขาชงนมให้อยู่ครับ ห้อยแล้วห้อย เด็กห้อยแล้วเด็ก เด็กห้อยแล้วโอ้โอ้โอ้รู้แล้วรู้จะจ้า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  จ้าจ้าจ้าคนเก่งโอ้ โอ้ห้อยแล้วห้อยแล้ว หนูจะหลับโดยไม่กินนมเลยแล้วลูกเรา เด็กจะหลับแล้วครับจะยืนหลับแล้วซะงั้น
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของความผูกพันจริงๆครับ ผมเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตุลาเขาเฝ้ารอการกลับมาของครูของเขา เพียงแค่เขาเนี่ยพูดไม่ได้ไงครับ เขาจึงหาวิธีแสดงออกมาทางอ้อมให้เราได้เห็น แน่นอนครับ ภาพน่ารักก็เกิดขึ้นเมื่อการสื่อสารตรงกัน เรื่องราวน่ารักก็กลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งที่กระบกคู่ วันแรกเนี่ยขอหนูซบขาหน่อยนะฮะพี่เตย
Catch you, cradle and all.